ลวงดูไม่ไม่ธรรมดา
ลวง
ประทับใจยังไงบ้าง
เม็ดใสเนาะ
จากจากที่เห็นข้าวมาโดยตลอดนะคะ
อืม
อืมก็
เดี๋ยวดู เม็ด
ชอบใจ
ชอบใจ
<laughs>
เม็ดใสนี่
เม็ดใส
อืมโอ้โหรวงยาวด้วยนะนี่
เม็ดมันใสมันอ้วน
อ้วนด้วยอ้วนอ้วน
แล้วแล้วแตกต่างไหมกับที่ใช้อย่างน้ำอย่างอย่างเดียว
อ๋อแตกต่างกันเยอะเพราะว่าปกติถ้าตอนที่ใช้โสมเนี่ย
สมน้ำอย่างเดียว
เม็ด เม็ดมันจะไม่กลม
เม็ดไม่กลม
ใช่ แต่พอมาใช้
อืม
โฟร์ แอล เนี่ยรู้สึกว่าเออเม็ดมันเต่ง
เม็ด ไหน
อะมิโน
อ่าอะมิโน
ใช้อะมิโน
อืมเม็ดใสเนาะ
เม็ดมันจะอ้วนขึ้นใช่ไหม
อ้วนนะเออ
ใช่อ้วนขึ้น
แล้วต้นต้นเป็นไงพี่แตกต่างไหมจากจากเดิมอ่ะ
อ๋อรุ่นไอ้ต้นเนี่ยไม่มีปัญหาแล้วใบนี่ก็รู้สึกว่าหนอนไม่ต้องกลัวนี่คือมันหนอนบนใบแต่เราไม่ต้องกลัวร้อยเปอร์เซ็นต์
ไหนนี่เหรอ
อ๋อ
ถ้าเชื่อผมเนี่ยไม่ต้องใช้สารเคมี
อ๋อ
ไม่ได้ฉีดเลยเหรอ
ไม่ได้ฉีดเลย
อ๋อ
ตั้งแต่เริ่มต้นนี่นะพี่ไม่ได้ฉีดยาหนอนเลย
โอ้โห ไม่ไม่ได้ฉีดเลยเนี่ยถามดูได้คนเวิร์กเนี่ยถามผมได้เลยว่า
เอาพี่พี่พี่ธวัฒน์บอกหน่อยว่าตรงนี้คือบ้านหมู่หมู่อะไรยังไง
อ๋อ นี่คือตำบลมหาสวัสดิ์
หมู่หมู่
หมู่หนึ่ง
หมู่หนึ่งมหาสวัสดิ์
ครับพุทธมณฑล
ค่ะนครปฐมเนาะ
จังหวัดนครปฐม
อืม
ค่ะ
เนี่ยผมต้องเริ่มทำนามาเนี่ยไม่เคยใช้ยาฆ่าหนอนเลย
ไม่ได้ใช้เลย
ไม่ได้ใช้เลยแต่ว่ามันมันมีมันมีจริงแต่เราก็ฉีดโสมเนี่ยเข้าไป แล้วเขาก็จะไปเอง
ฉีดโสมอย่างเดียวแล้วเขาก็จะไปเอง
โสมอย่างเดียว
แล้วชลงชลาพี่ใช้ไหม
ไม่ได้ใช้เลยสักอย่างก็บอกไม่ได้ใช้เลยใช้โสมอย่างเดียวตัวเดียวกับนี่ใช่สองตัวใช่สองตัวนี่
ใช้แค่เนี้ยคู่กันนี่นะ โอ้
<laughs> กำไรเห็นเห็น
กำไรเห็นแล้วปุ๋ยเหรอพี่สิบสองไร่ใช้ปุ๋ยกี่ลูก
ตอนนี้ผมใช้หกกระสอบเอง
สิบสองไร่ใช้ปุ๋ยหกลูกหกกระสอบ
หกกระสอบ ใช่แล้วใส่ไม่หมดด้วย
ยังไม่หมดอีก
ยังอยู่ที่บ้านอีกกระสอบครึ่ง
อ้าวก็แสดงว่าหมดแค่สี่กระสอบครึ่ง
อืม
ผมทำสิบสี่ไร่ไม่ใช่สิบสองไร่
อ๋อสิบสี่อ๋อตรงโน้นอีกนะ
ใช่สิบสี่ไร่เนี่ยใช้ปุ๋ยไปประมาณ ใช้ปุ๋ยประมาณแปดกระสอบ